ใน section แรกค่ะ เราจะเรียนหลักๆอยู่สามหัวข้อนี้ก่อนนะ เรามาเรียนหัวข้อแรกกันก่อน มาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวดอกเบี้ยทบต้น รู้จักไหมดอกเบี้ยทบต้น หัวข้อแรกดอกเบี้ยทบต้น ภาษาอังกฤษก็คือ compound interest rate compound แปลว่าประกอบเข้าไป ประกบเข้าไป หรือว่าทบเข้าไปนั่นเอง คำว่า interest หมายถึงดอกเบี้ย interest rate ก็เลยหมายถึงอัตราดอกเบี้ย จริงๆแล้วคำว่า interest rate ก็เหมือนกับเป็นอัตราในการจูงใจนั่นเองไหมเนาะ compound interest rate ก็เลยหมายถึงอัตราดอกเบี้ยที่คิดแบบทบต้นนั่นเอง ภาษาอังกฤษต้องพอรู้ไว้มั้งนะ ตัวดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยจริงๆแล้วพอจะรู้จักกันอยู่แล้วไหมเพื่อให้ความเข้าใจตรงกันครูจะแสดงภาพกลไกในการทำงานของตัวดอกเบี้ยทบต้นนะ สมมุติว่าครูมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งต้องการที่จะนำฝากธนาคาร ตัวก้อนเงินที่ครูฝากธนาคารนั้นธนาคารจะเรียกว่ามันเป็นก้อนเงินต้น ถ้าทำการฝากจนครบระยะเวลาหนึ่งธนาคารจะคิดดอกเบี้ยออกมาให้ ถ้าครูนำตัวก้อนเงินต้นของครูมารวมกับตัวดอกเบี้ยที่ได้มา แล้วก็ทำการฝากต่อไป ธนาคารจะเรียกก้อนเงินที่จะทำการฝากต่อไปนี้ว่าเป็นก้อนเงินต้นเหมือนกัน แต่ว่าตัวก้อนเงินต้นก้อนใหม่เนี่ยมันเป็นก้อนเงินต้นคนละก้อนกับก้อนเดิมนะคะ เป็นคนละก้อนกัน มีหลายตัวละ ครูก็เลยจะทำการ run number แต่ละตัวออกมาแยกกันนะ เพื่อสื่อว่ามันคนละตัวกัน ตัวก้อนเงินต้นก้อนแรกครู run number ว่ามันเป็นก้อนเงินต้นเบอร์หนึ่ง ก้อนเงินต้นเบอร์หนึ่งนี้เวลาให้ดอกเบี้ยออกมาก็เลยเป็นดอกเบี้ยเบอร์หนึ่ง ดอกเบี้ยเบอร์หนึ่งนี้มันเป็นดอกเบี้ยที่คำนวณมาจากก้อนเงินต้นเบอร์หนึ่งนี้นะ ถ้านำตัวเงินต้นเบอร์หนึ่งรวมกับดอกเบี้ยเบอร์หนึ่งมาทำการฝากต่อไป เอามารวมกันแล้วก็ฝากต่อไป ตัวก้อนเงินต้นก้อนใหม่นี้เป็นก้อนเงินต้นอีกก้อนหนึ่งจริงไหมครูก็เลย run number ว่ามันเป็นก้อนเงินต้นเบอร์สอง เงินต้นเบอร์สองนี้ถ้าทำการฝากจนครบระยะเวลาหนึ่งธนาคารก็จะคิดดอกเบี้ยให้ออกมาอีกก้อนหนึ่ง ดอกเบี้ยก้อนนี้คำนวณมาจากก้อนเงินต้นเบอร์สองก็เลยเรียกว่ามันเป็นดอกเบี้ยเบอร์สองนะ โดยดอกเบี้ยเบอร์สองนี้มันเป็นคนละตัวกับดอกเบี้ยเบอร์หนึ่งนะ คนละก้อนกันเงินคนละก้อนกันนะ ถ้าครูนำก้อนเงินต้นเบอร์สองมารวมกับดอกเบี้ยเบอร์สองทำการฝากต่อไป ธนาคารก็จะมองว่าตัวก้อนที่จะทำการฝากต่อไปนี้มันก็จะเป็นก้อนเงินต้นก้อนใหม่ ครู run ว่ามันเป็นก้อนเงินต้นเบอร์สาม ก้อนเงินต้นเบอร์สามถ้าทำการฝากจนครบระยะเวลาหนึ่งธนาคารก็จะทำการคิดดอกเบี้ยออกมาให้ ดอกเบี้ยที่ได้ก็จะเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยเบอร์สาม เป็นเช่นนี้เรื่อยไปค่ะ กลไกของการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น เป็นการนำเงินต้นรวมกับดอกเบี้ยที่ได้ เอามาทบรวมกัน เพื่อมันเป็นเงินต้นรอบใหม่แบบนี้ค่ะ การนำดอกเบี้ยคิดรวมเข้าไปกับเงินต้น เพื่อให้เป็นเงินต้นรอบใหม่ ลักษณะนี้จะเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยทบต้น อันนี้เป็นกลไกการทำงานของมันเนาะ ต่อนะ ตัวดอกเบี้ยที่คำนวณได้ เมื่อนำไปรวมกับเงินต้น เราจะเรียกผลรวมนี้ว่ามันเป็นเงินรวมค่ะ เข้าใจไหม ดูไปที่ภาพค่ะ ตัวก้อนเงินต้น ถ้านำไปรวมกับดอกเบี้ยที่คำนวณได้ สองตัวนี้เมื่อนำมารวมกัน เราจะเรียกมันว่ามันเป็นเงินรวมค่ะ คำคำนี้เป็นคำสำคัญสำหรับเราต่อไปจะใช้ตลอดทั้งบทนะคะ ต้องรู้จักนะว่าเวลาพูดว่าเงินรวมคืออะไร เงินรวมมันคือตัวก้อนเงินต้นรวมกับดอกเบี้ย แล้วจะเรียกว่าเป็นเงินรวม โอเคนะ ต้องรู้จักไว้ ตัวเงินรวมตัวเนี้ย ถ้าไม่ได้ทำอะไรต่อ เราก็จะเรียกว่ามันเป็นเงินรวมนั่นแหละ แต่ถ้าตัวก้อนเงินรวมก้อนนี้เกิดต้องการที่จะนำฝากต่อไป ตัวเงินรวมตัวนี้มันจะถูกเรียกว่ามันเป็นเงินต้นค่ะ จะถูกแปลงชื่อว่ามันเป็นก้อนเงินต้น จริงๆมันตัวเดียวกันนะ เงินรวมถ้าฝากต่อไปจะเรียกว่ามันเป็นเงินต้น โอเคนะ รู้จักเงินรวมแล้วนะ โอเค ตัวเงินรวมก็จะเป็นเงินต้นในการคำนวณดอกเบี้ยในงวดถัดๆไป เป็นเช่นนี้เรื่อยไปนะคะ จนกว่าจะครบระยะเวลาที่ฝากหรือว่ากู้เงินไว้นั่นเอง โดยทั่วไปแล้วสถาบันการเงิน เขาจะต้องบอกเราว่าเขาจะคิดดอกเบี้ยทบต้นในรอบระยะเวลาทุกๆเท่าไหร่ เขาจะต้องบอกเราค่ะ เช่น จะคิดทบต้นทุกวัน ทุกเดือน ทุกสามเดือน ทุกหกเดือน หรือว่าทุกปี เขาจะต้องบอกเรานะ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของดอกเบี้ยทบต้น คราวนี้มันมีความรู้พื้นฐานที่เราจะต้องดึงมาใช้ในบทนี้กัน ครูจะทบทวนให้นะ มันเป็นความรู้พื้นฐานที่ถ้าเราดึงมาใช้กับบทนี้จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ความรู้พื้นฐานเนี้ยครูได้สอนไว้อยู่แล้วในคอร์สปรับพื้นฐานก่อนขึ้นม สี่ นะ ใครสนใจไปเรียนได้ มันจะมีความรู้ในมุมอื่นด้วยนะ ที่จะทำให้เราทำงานเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ได้ง่ายขึ้น ได้เร็วขึ้น มันเป็นความรู้ง่ายๆเองค่ะ ที่พอเข้าใจแล้วโอ้สบายเลย ทำงานง่ายมากนะ ครูดึงมาสองเรื่องที่จะต้องใช้กับบทนี้นะ เรื่องแรกเป็นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัวร้อยละเลย กับอีกเรื่องหนึ่งเป็นปริมาณที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงในรูปร้อยละ ว่าเราจะทำงานกับมันยังไง เอามุมแรกก่อนนะ เป็นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องร้อยละ อ่ะ มาทำความเข้าใจกัน ตัวแรกค่ะ เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติครูยกตัวอย่างที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เรารู้จัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเรียนมามันคือ สิบ ส่วน ร้อย จริงไหมที่เรารู้จักเขา จริงๆความเข้าใจเกี่ยวกับสิบส่วนร้อย มุมมองที่ต้องมองเห็นเขานะมันคือเขากำลังจะบอกว่ามันจะมีมูลค่าสิบ ถ้าเทียบกับหนึ่งร้อยค่ะสิบเอาไปเทียบกับหนึ่งร้อยโดยที่มองหนึ่งร้อยเป็นตัวเทียบเข้าใจไหมตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือตัวเทียบ เทียบกับหนึ่งร้อยนั่นเอง มันจะมีมูลค่าสิบถ้าเทียบกับหนึ่งร้อย คราวนี้ถ้าอยากเทียบแค่หนึ่งล่ะไม่อยากเทียบถึงร้อยเทียบแค่หนึ่งพอ ก็ให้มองว่าหนึ่งร้อยเหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลัง ถ้าจะทำให้เป็นหนึ่งแปลว่าจุดทศนิยมนี้จะต้องเลื่อนไปข้างหน้าสองตำแหน่งมันก็จะกลายเป็นหนึ่งละในตอนนี้ตัวส่วนกลายเป็นหนึ่งแล้วนะตัวส่วนกลายเป็นหนึ่ง ตัวส่วนเป็นยังไงทำยังไงตัวเศษต้องทำอย่างนั้น ตัวเศษสิบมองว่าเหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลัง ตัวส่วนเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้าสองตำแหน่งดังนั้นตัวเศษก็เลยต้องเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้าสองตำแหน่งเช่นเดียวกันจุดมันจะไปอยู่หน้าสิบแล้วค่ะมันก็เลยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์ จริงไหมหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองเรียกว่าอย่างนั้นละกัน แล้วในตอนนี้ตัวส่วนมีค่าเท่ากับหนึ่งแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือสิบส่วนร้อยแล้วมันก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนหนึ่งด้วย สิบส่วนร้อยมันคือมองว่าสิบเทียบกับตัวเทียบที่เป็นหนึ่งร้อย มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าเทียบกับหนึ่ง ก็คือถ้าเทียบตัวเทียบเป็นหนึ่งร้อยมันจะมีค่าเท่ากับสิบ แต่ถ้าตัวเทียบมันเป็นหนึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นแปลว่าอย่างนั้น ตัว ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนหนึ่งครูมองว่ามันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยได้ไหม ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นแหละอันเดียวกันจริงป่ะห้าส่วนหนึ่งก็คือเลขห้านั่นแหละจริงป่ะงั้นครูก็เลยสามารถมองได้ว่าจริงๆแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองเพราะมันใช้เครื่องหมายเท่ากับมองเห็นไหม สิบเปอร์เซ็นต์ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช้แทนกันและกันได้เลยนะแปลว่าอย่างนั้นเห็น สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เลยได้เอาไปใช้แบบเป็นค่า ศูนย์จุดหนึ่ง เลยได้แปลว่าอย่างนั้นนะ อ่ะตัวถัดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรารู้จักว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย มันคือ สามสิบ เทียบกับตัวเทียบที่เป็นหนึ่งร้อยจริงไหมถ้าอยากให้ตัวเทียบเป็นหนึ่งทำยังไงก็มองว่าหนึ่งร้อยเหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลังเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้าสองตำแหน่งในตอนนี้ตัวส่วนมันจะเป็นหนึ่งละตัวเทียบเป็นหนึ่งละงั้นถ้าตัวส่วนทำยังไงตัวเศษต้องทำอย่างนั้นตัวเศษสามสิบเหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลังตัวส่วนเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้าสองตำแหน่งดังนั้นตัวเศษก็เลยต้องเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้าสองตำแหน่งด้วยมูลค่าเขาถึงจะเท่าเดิมนะ ตัวเศษตอนนี้มันคือ ศูนย์จุดสามศูนย์ แล้วซึ่ง ศูนย์จุดสามศูนย์ ก็เขียนมา ศูนย์จุดสาม พอนะแล้วก็ส่วนด้วยตัวส่วนเป็นหนึ่งแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ ส่วนร้อยแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ส่วนหนึ่งด้วยนั่นเท่ากับว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ สามสิบ เทียบกับตัวเทียบที่เป็นหนึ่งร้อย แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ที่เทียบกับตัวเทียบเป็นหนึ่ง ถ้าตัวเทียบเป็นร้อยมันจะมีค่าเท่ากับ สามสิบ ถ้าตัวเทียบเป็นหนึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นั่นเอง ตัว ศูนย์จุดสาม ส่วนหนึ่งนี้ ศูนย์จุดสาม ส่วนหนึ่ง มันก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นั่นแหละ จริงไหม ดังนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ค่ะ มีค่าเท่ากันใช้แทนกันได้เลย แปลว่าอย่างนั้น ตัวถัดมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย มันคือ สิบห้า ที่เทียบกับตัวเทียบที่เป็น หนึ่งร้อย ถ้าต้องการตัวเทียบเป็น หนึ่ง ทำยังไง มองว่า หนึ่งร้อย มีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลัง เลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง ในตอนนี้ตัวเทียบหรือตัวส่วนก็จะเป็น หนึ่ง แล้ว ตัวส่วนทำยังไง ตัวเศษต้องทำอย่างนั้น สิบห้า ก็เลยมองว่าเหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลัง ตัวส่วนเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง ดังนั้นตัวเศษก็เลยต้องเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่งด้วย มูลค่าถึงจะเท่าเดิมอยู่นะ ตอนนี้จุดทศนิยมไปอยู่หน้า สิบห้า แล้ว เราก็เลยได้ค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นั่นเอง แล้วก็ส่วนด้วยตัวส่วนที่เป็น หนึ่ง ค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า ส่วนร้อย แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ส่วนด้วย หนึ่ง ด้วย สิบห้า ส่วนร้อย คือ สิบห้า เทียบกับตัวเทียบที่เป็น หนึ่งร้อย มันก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ที่ตัวเทียบเป็น หนึ่ง นั่นเอง ตัว ศูนย์จุดหนึ่งห้า ส่วนหนึ่ง ครูมองว่ามันคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้เลยจริงไหม ศูนย์จุดหนึ่งห้า ส่วนหนึ่ง ก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นั่นแหละ ดังนั้นเท่ากับว่าตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มีค่าเท่ากันใช้แทนกันได้เลย มาดูตัวสุดท้ายค่ะ ตัว สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ สอง ส่วนร้อย สอง ส่วนร้อย มันก็คือ สอง ที่เทียบกับตัวเทียบที่เป็น หนึ่งร้อย จริงไหม ถ้าต้องการให้ตัวเทียบเป็น หนึ่ง เราก็มองว่า หนึ่งร้อย เหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลัง เลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง ในตอนนี้ตัวเทียบหรือตัวส่วนก็เป็นเลขหนึ่งแล้ว ตัวส่วนทำยังไง ตัวเศษต้องทำอย่างนั้น สอง ก็มองว่าเหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลัง ตัวส่วนเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง ดังนั้นตัวเศษก็เลยต้องเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่งด้วย แต่ว่าถ้าเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง เพราะว่ามันมีแค่ตำแหน่งเดียว เพราะนั้นเราก็เลยต้องเติมศูนย์เข้าไปอีกตำแหน่งหนึ่ง มันก็เลยเป็นจุดที่อยู่หน้า ศูนย์ สอง ค่ะ ในตอนนี้ตัวเศษมันก็เลยเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นเอง ส่วนด้วยตัวส่วนที่เป็น หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ จะมีค่าเท่ากับ สอง ส่วนร้อย แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ส่วนด้วย หนึ่ง สอง ส่วนร้อย ก็คือ สอง ที่เทียบกับตัวเทียบที่เป็น หนึ่งร้อย มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ที่เทียบกับตัวเทียบที่เป็น หนึ่ง นั่นเอง ศูนย์จุดศูนย์สอง ส่วนด้วย หนึ่ง ครูสามารถมองว่ามันคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นแหละ ดังนั้นเท่ากับว่า สองเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ได้เลย มีค่าเท่ากันใช้แทนกันได้เลย ในเชิงปฏิบัติหมายความว่าครูกำลังสื่อว่าถ้าเราไปเห็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนเราเขียนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แทนได้เลย ใช้งานแทนกันได้เลยนะคะ เห็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนเขียนแทนด้วย ศูนย์จุดสาม ได้เลย เห็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนเขียนแทนด้วย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้เลย เห็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนเขียนแทนด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง ได้เลย แต่ในทางปฏิบัติไม่สะดวกที่เราจะมานั่งค่อยๆไล่เลื่อนจุดแบบนี้ไม่สะดวกเลย ในทางปฏิบัติเราควรจะเห็น สิบเปอร์เซ็นต์ เขียน ศูนย์จุดหนึ่ง ได้เลย เห็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขียน ศูนย์จุดสาม ได้เลย เห็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียน ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้เลย เห็น สองเปอร์เซ็นต์ เขียน ศูนย์จุดศูนย์สอง ได้เลย เขียนเลยได้ไหม หลักในการทำง่ายๆนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนได้ทันทีคือการเลื่อนจุดทศนิยม สอง ตำแหน่งเท่านั้น อย่างตัว สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เวลาเราเห็นนะ เราก็มองว่ามีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลังเลขสิบ ก็เลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง มันก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าเหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลัง สามสิบ เลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง มันก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม แล้วค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าเหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลังเลข สิบห้า เลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง มันก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ มองว่ามีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลังเลขสอง เลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง มันมีตำแหน่งเดียวเราก็เลยต้องเติมศูนย์เข้าไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เลื่อนแบบนี้เลย ตรงนี้ไม่ต้องทำนะ จริงๆเราไม่ต้องทำ โอเคปะ เวลาเราเห็นแบบนี้เราต้องเขียนแบบนี้ได้เลย เวลาเราเห็นแบบนี้เราต้องเขียนแบบนี้ได้เลย ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวเราจะใช้งานกันแบบนี้นะ โอเคปะ <coughs> อีกมุมหนึ่งค่ะ เรื่องปริมาณที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงในรูปร้อยละ โอเคนะ อ่ะ ถ้าปริมาณสี่เหลี่ยม ปริมาณสี่เหลี่ยมนี้เป็นปริมาณสักก้อนหนึ่งนะคะ มีมูลค่าอะไรสักก้อนหนึ่งนะ ครูแทนก้อนก้อนหนึ่ง ครูไม่อยากใช้ x อะ เพราะมันดูยาก ครูแทนด้วยรูป เป็นก้อนอะไรสักก้อนหนึ่ง ถ้าอยากให้ก้อนนี้มีปริมาณเท่าเดิม จะหาตัวมาคูณนะคะ ตัวที่จะคูณแล้วทำให้มีมูลค่าเท่าเดิม ตัวที่คูณก็คือเลขหนึ่งค่ะ หนึ่งมาคูณกับตัวก้อนสี่เหลี่ยมก้อนนี้ แล้วจะมีค่าเท่ากับก้อนสี่เหลี่ยมเท่าเดิมค่ะ จริงปะ เป้าหมายครูคือครูกำลังเน้นไปที่ตัวคูณนะ อ่ะ อันใหม่ ถ้าปริมาณสี่เหลี่ยมเนี้ยต้องการให้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าตัวมันตัวเดิมยังต้องมีอยู่จริงป่ะ งั้นตัวที่มาคูณนะ เริ่มแรก เริ่มที่ตัวมันก่อน แล้วจะให้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็บวกเพิ่มขึ้นค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันควรจะเป็นเท่าไหร่ เลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่งกันค่ะ มันคือ ศูนย์จุดสอง แปลว่าปริมาณสี่เหลี่ยมเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง ตัวเดิมมันเป็น หนึ่ง พอเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง ก็เลยบวกด้วย ศูนย์จุดสอง เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้น ปิดวงเล็บไว้ แล้วค่อยเอามาคูณกับปริมาณสี่เหลี่ยมอันเดิมที่มีอยู่ค่ะ หนึ่ง เวลาบวกกับ ศูนย์จุดสอง มันก็เลยเป็น หนึ่งจุดสอง นั่นเอง จริงไหม แล้วค่อยมาคูณกับสี่เหลี่ยม ถ้าต้องการให้ปริมาณสี่เหลี่ยมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขที่เอามาคูณ ตัว factor ที่เอามาคูณนะ มันคือ หนึ่งจุดสอง เอามาคูณกับสี่เหลี่ยม ผลคูณที่ได้ค่าก้อนนี้ทั้งค่า มันคือค่าสี่เหลี่ยมที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว มองว่า หนึ่ง คือตัวมันเอง คือตัวสี่เหลี่ยมเดิม เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง หนึ่ง เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง ค่ะ หนึ่งจุดสอง ก็เลยมาคูณกับปริมาณเดิม มันก็เลยเป็นปริมาณที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ส่วนที่เพิ่มขึ้น โอเคปะ เป็นลักษณะของการใช้ตัวคูณเข้าไป เป็นการเพิ่มปริมาณ ต่อมาปริมาณสี่เหลี่ยมที่ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปทศนิยมก่อนได้ไหม ก็มองว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เหมือนมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลังจริงปะอ่ะ เลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า สอง ตำแหน่ง แต่มันมีตำแหน่งเดียวก็เลยต้องเติมศูนย์ไปข้างหน้า มันก็เลยจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเอง ปริมาณนั้นต้องลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดลง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอาปริมาณเดิมนั้นก่อน เดิมปริมาณนั้นเป็น หนึ่ง ลดลงก็คือเป็นการลบออก ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเอง อันนี้คือตัวที่จะมาคูณ แล้วก็มาคูณกับปริมาณเดิมก็คือปริมาณสี่เหลี่ยม หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันจะเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็ค่อยเอามาคูณกับปริมาณเดิม ปริมาณสี่เหลี่ยม ศูนย์จุดเก้าห้า ที่คูณกับสี่เหลี่ยมนี้ มันจะเป็นปริมาณ ปริมาณใหม่ที่ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว มันคือปริมาณเดิมหักออก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า คูณปริมาณเดิม อันนี้เป็นวิธีในการลดปริมาณลง ห้าเปอร์เซ็นต์ พอจะเข้าใจไหม สรุปว่าการเพิ่มหรือลดปริมาณที่มีอยู่ในรูปร้อยละ เป็นการเพิ่มหรือลดในรูปร้อยละ ให้หาตัวมาคูณค่ะ โดยตัวมาคูณนั้นก็ดูร้อยละนั้น เอามาบวกหรือเอามาลบออกจากหนึ่ง เพราะหนึ่งคือปริมาณเดิม โอเคปะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือสองมุมที่เดี๋ยวเราจะมาประยุกต์ใช้แล้วเราจะทำงานง่ายขึ้นค่ะ ขอย้อนกลับไปที่หน้าสารบัญกันนะ ในตอนนี้เรารู้จักตัวดอกเบี้ยทบต้นกันแล้ว ต่อไปเราจะไปดูการคิดดอกเบี้ยทบต้นแบบปีละหนึ่งครั้งกัน เรากำลังจะเข้าสู่พาร์ทคำนวณกันแล้วนะ